สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบห้า มีนา สองห้าหกเจ็ด นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาทองเช้านี้ราคายังไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลด ราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ สิบสามจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองหนึ่งหกสองจุดเก้าหนึ่งห้า ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สองหนึ่งหกสองจุดสี่เจ็ดสี่ศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์หก เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรรา แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ